การที่เราจะให้สิ่งไหนกับใครๆเราต้องมีสิ่งนั้นเสียก่อนฉะนั้นโดยสรุปในการให้นะท่านพูดไว้หลายนัยยะแต่นัยยะหนึ่งอย่างน้อยก็คือขาดไม่ได้ต้องพูดนำเสนอที่ท่านเรียกว่าผู้ให้ธรรม นะการให้ธรรมให้ธรรมะ ทำไมการให้ธรรมจึงเป็นเลิศจึงเยี่ยมจึงชนะกว่าการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คำตอบง่ายๆไม่ต้องคิดมากก็คือว่าเมื่อให้ธรรมแล้วก็จะได้ไม่ต้องทำให้ ถ้าไม่ให้ธรรมก็ต้องทำให้ เช่นธรรมะคือหน้าที่พ่อแม่ผู้ปกครอง ทำให้ลูกมาตลอดซักผ้าให้ล้างจานให้ทำกับข้าวให้เก็บที่นอนให้ ก็ต้องทำไปจนเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าให้ธรรมให้ธรรมะธรรมะคือหน้าที่นะก็บอกลูกกินเองลูกก็ล้างจานเองล้างแก้วเองตื่นมาเก็บที่นอนเองซักผ้าเองสมมุติอย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์ทุกอย่างเลย ฉะนั้นการให้ธรรม ก็จะได้ไม่ต้องทำให้แล้วการไม่ต้องทำให้เนี่ยก็ถือว่าจบแล้ว แต่ถ้าไม่ให้ทำเราต้องทำให้การทำให้ไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นการให้ธรรมจึงเป็นเลิศจึงเยี่ยมกว่าการให้ทุกอย่างเพราะจะได้ไม่ต้องทำให้ฉะนั้นฝากในแง่นี้ประเด็นหนึ่งก่อนก็ว่าคือให้ธรรม